สวัสดีครับผม สวัสดีช่วงบ่ายๆนะครับผม บ่ายนี้ก็ มาเกี่ยวข้าวครับ โอ้โห มื้อนี้แดด แดดแฮงอีหลีครับ แดดสุดยอดเลย ก็ถึงฤดูกาลเก็บเกี่ยวนะครับ พอดี ปีนี้นะครับ บ่ได้ใช้รถเกี่ยว เพราะเพิ่นอยากเกี่ยวมือนะครับ ก็เลย ย้อนอดีตไปแหน่นะครับ ก็เลยได้ใช้มือเกี่ยวนะครับ เหลือไฮ่สุดท้ายนะครับ ก็คือที่ทุกคนได้เห็นนะครับผม นี่ไฮ่สุดท้ายแล้วนะครับ หลังจากที่เกี่ยวมาประมาณเกือบอาทิตย์นะครับ เกี่ยวมือ ก็เหลือไฮ่สุดท้ายตรงนี้แหละครับ ก็กำลังสิแล้วครับ พอดีแม่เพิ่นไปพักนะครับ อากาศช่วงนี้ก็ร้อนนะครับผม แต่ก็มีลมอยู่ เพราะว่า มันเข้า สู่ช่วงหน้าหนาวแล้วนะครับ เวลาที่น่าเกี่ยวข้าวก็คือ <laughs> ช่วงแลงๆครับ กับช่วงเช้าๆ แต่คัน สายมาหรือว่าบ่ายมานี่ก็สิร้อนแหน่นะครับ มื้อนี้ก็เลยได้ลงมาซอยผู้เฒ่านะครับ เกี่ยวให้มันแล้วนะครับผม นี่ กำลังแล้วนะครับ นี่ครับฮวงข้าว ปีนี้บ่ฮู้ว่าสิได้จักสอบนะครับ เพราะว่าข้าวปีนี้ ข้าวตายขาวหลายนะครับผม เพราะว่าเกิดจาก น้ำ บ่พอนะครับ มันแล้งนะครับ ช่วงหนึ่ง ข้าวก็เลยตายขาวหลาย แต่ว่าก็ถือว่า ยังพอให้ได้เก็บเกี่ยวอยู่นะครับ แต่บ่ฮู้ว่าสิได้หลายปานใด ก็ต้องมาเบิ่งกันอีกนะครับ หลังจากที่เกี่ยวแล้วเราก็สิสีนะครับผม ใช้รถสีนะครับ เฮ็ดนาแบบสมัยโบราณเลยนะครับผม ปีนี้พ่อเพิ่นอยาก เฮ็ดแบบย้อนยุคแหน่นะครับ แม่มาแล้ว นั่งข้างๆผมนี่ก็เป็น ลูกสมุนนะครับ มานั่งใกล้ๆอยู่นี่ ไปแล้ว มา วันนี้ มันไปแล้ว มันไปทุกทีแล้ว มันไปหาแม่แล้วนะ โอเคครับผมนี่ก็คือชุดอุปกรณ์นะครับที่ได้เตรียมพร้อมนะครับไว้สำหรับการเกี่ยวข้าวในบ่ายนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะขอเกี่ยวข้าวก่อนครับ นะครับ ช่วงบ่ายๆเนี่ย เดี๋ยวจะขอเกี่ยวข้าวซอยแม่ก่อนนะครับผม เพื่อที่จะให้มันแล้วนะครับก็เหลือประมาณนี้นะครับ เบื้องนี่ไล่หน่อยๆนะครับ ก็แล้วแล้วครับ นี่ครับบรรยากาศ กลางทุ่งนานะครับผม เสียงที่ได้ยินเป็นเสียงนกนะครับ นกมันฮ้อง โอเคครับเดี๋ยวขออนุญาต เกี่ยวข้าวก่อนครับผม เสียงงัวผู้ใดฮ้องเสียงงัวผู้ใดวิ่ง
อืม
หลังจากที่ ได้เกี่ยวข้าวนะครับในช่วงบ่ายๆนะครับ ซอยแม่นะครับ ก็ได้ประมาณนี้นะครับผม ก็สิพากัน ขึ้นบ้านนะครับหรือว่ากลับบ้านก่อนเพราะว่า มื้อนี้เมื่อยแล้วนะครับ แม่ก็เมื่อยนะครับ ก็เลย น่าสิเหลืออีกประมาณมื้อนึงนะครับก็แล้วมื้ออื่นนะครับ พรุ่งนี้ถึงจะเสร็จนะครับ มื้ออื่นแล้วแน่นอนครับเหลืออีกนิดเดียวครับเพราะว่าตอนนี้ก็ใกล้จะ4 โมงแลงแล้วนะครับกำลังสิค่ำนะครับผม ก็จะขึ้นไปหาเฮ็ดแนวกินนะครับ เพราะว่าแลงมากก็ต้องเฮ็ดแนวกินนะครับผม นี่ครับบรรยากาศ ในช่วง แลงๆนะครับ ก็ได้เกี่ยวข้าวประมาณนี้ครับ เบื้องนี่ครับ ถือว่าได้หลายนะครับผม ปีนี้ก็ถือว่าเกี่ยวข้าวแล้วช้านะครับ เพราะว่าใช้มือเกี่ยวนะครับ ปีที่ผ่านมานี่ ปีกายนี่ ผมใช้รถเกี่ยวนะครับ แต่ว่าปีนี้พ่อเพิ่นอยากลองย้อนวิถีชีวิตเก่าๆนะครับ ลองใช้มือเกี่ยวเบิ่งก็เลยช้ามาแหน่ แต่ว่าก็บ่เป็นหยังครับ ถึงจะช้าแต่ว่าก็ได้ข้าวคือกันนะครับผม ก็เหลืออีกนี่นะครับ ประมาณสัก 2 งานนิดๆนะครับผม นี่ก็แล้วแล้ว นี่ครับ ก็พามาเบิ่งวิถีชีวิตของคนอีสานนะครับ หรือว่าชาวไร่ชาวนา ในช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่เก็บเกี่ยวนะครับ ผลผลิตก็คือเกี่ยวข้าวนะครับผม บางพื้นที่อาจจะเกี่ยวข้าวเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ขายข้าวเรียบร้อยแล้วนะครับ แต่สำหรับผมก็ยังทันได้แล้วนะครับ ปีนี้ก็เหมือนเดิมนะครับ ข้าวก็บ่ฮู้ว่าสิได้หลายอยู่บ่นะครับ เพราะว่าบ่ค่อยได้ใส่ปุ๋ยนะครับ ปุ๋ยเคมีนี่บ่ค่อยได้ใส่เลย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็มีความแห้งแล้งนะครับ จักหน่อยหนึ่ง ได้ส่ำใดก็กินส่ำนั้นนะครับ เพราะว่าบ่ได้เน้นขายนะครับผม เน้นปลูกไว้กินนะครับ ปลูกไว้กินในครัวเรือน ในครอบครัวนะครับ แล้วก็แจกจ่ายญาติพี่น้อง นี่นะครับ ก็พามาชมบรรยากาศในการเกี่ยวข้าวนะครับ ของวิถีชีวิตของชาวไร่ชาวนานะครับผม กว่าสิได้ข้าวแต่ละเม็ดเนี่ย โอ้โห สุดยอดนะครับ เมื่อยครับผม ก็เป็นอีกวิถีชีวิตนะครับ เป็นไลฟ์สไตล์นะครับ อีกวิถีชีวิตหนึ่งนะครับ ที่ยังแบบว่าสืบทอดจากบรรพบุรุษมานะครับ คือการเฮ็ดนายังอยู่คือเก่านะครับผม เสียงมอไซค์แม่ผมกำลังขับรถกลับบ้านนะครับ ไปหาเฮ็ดแลงเฮ็ดงายนะครับ เฮ็ดกับข้าว ผมก็อีกจักหน่อยครับ จั่งสิกลับขึ้นบ้านนะครับผม ก็พาทุกคนมาเบิ่งบรรยากาศนะครับ มาเกี่ยวข้าวซอยผู้เฒ่าในช่วงวันหยุดนะครับ หลังจากที่เสร็จสิ้นภารกิจจากหน้าที่การงานก็กลับมาบ้านช่วงวันเสาร์อาทิตย์นะครับ ก็เลยมาเกี่ยวข้าวซอยเพิ่น ก็เหลืออีกนี่แหละครับ ไร่นี่แหละครับ บ่ถึงไร่ครับ ประมาณ 2 งานนิดๆนะครับ ก็แล้วแล้วในการเกี่ยวข้าวนะครับ ของปีนี้ หลังจากที่แล้วนะครับ พ่อเพิ่นก็จะมัดข้าวนะครับ ที่นี่ เอาตอกนะครับ มามัด มัด มัดกองรวมกัน แล้วก็จะเอาซาเล้งนะครับ หรือว่าเอารถกระบะนะครับ มาแก่เอาข้าว มาขนเอาข้าวไปกองกองรวมกันไว้ แล้วหลังจากนั้นเพิ่นก็สิจ้างรถสีข้าวนะครับ มาสี หมายถึงว่ามาปั่นแยกเม็ดข้าวออกจากฟางนะครับ ออกจากเฟืองนี่ ส่วนได้ข้าวก็จะเอาไปเก็บไว้ในบ้านนะครับ เฟืองก็สิเอาอัดเป็นก้อนนะครับ เอาไว้ให้งัวนะครับผม นี่นะครับ วิถีชีวิตของคนอีสานบ้านเฮาหรือชาวไร่ชาวนาก็ประมาณนี้นะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับ สำหรับวันนี้ก็ผมขอตัวลาไปก่อน หลังจากที่เกี่ยวข้าวแล้วก็จะขึ้นกลับบ้านนะครับผม โอเคครับ พบเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับผม